อันนี้นะคะมันก็จะเป็น Lady Finger นะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราใส่แค่ครีมอะค่ะ มันก็จะไม่อร่อยเนาะทีรามิสุเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทิ้งข้ามคืนนะคะ มันยิ่งจะอร่อยเนาะให้มันเซ็ตตัวไปด้วยกันดีเนาะกับรสชาติของกาแฟนะคะ แล้วก็ Lady Finger ที่เราจุ่มกาแฟไปตะกี้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพามาทำขนมนะคะ ที่ไม่ได้ใช้เตาอบนะคะ อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือเป็นทีรามิสุนั่นเองนะคะ เป็นขนมหวานขึ้นชื่อเลย เป็นสูตรต้นตำรับเลยนะคะ จากประเทศอิตาลีนั่นเองเนาะเคยลงหน้าเพจใช่ไหมคะ แต่อันนั้นมันจะใช้เป็นไข่ดิบเนาะวันนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นไข่สุกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวก้อยจะมาบอกนะคะว่าเนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ยมันอยู่ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาทำในส่วนของทีรามิสุก่อนนะคะ ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีแค่นี้เอง 4 อย่างนะคะเนี่ยค่ะมีมัสคาโปเน่นะคะมัสคาโปนตรงนี้นะคะ แล้วก็เจลาตินนะคะ เจลาติน 3 แผ่น แล้วก็แช่น้ำไว้ 5-10 นาทีนะคะ จากนั้นก็ปั้นเอาน้ำออก แล้วก็เอาใส่ภาชนะนะคะ ใส่ในไมโครเวฟเนาะ มันก็จะออกมาเป็นเหลวๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ชนิดไหนก็ได้นะคะ ชนิดอะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นครีมคัสตาร์ดนะคะ ที่พวกเราเรียกเนาะ มันจะใช้ในไส้ของครัวซองนะคะ ตัวนี้เนาะ วันนี้ก็คือเราก็จะใส่ตัวอันนี้เพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ มันจะไม่ใช่สูตรที่ก้อยแชร์ลงหน้าเพจเนาะ มันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรของอิตาเลียนแท้ๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่มัสคาโปเน่ลงไปเลย 2 ถ้วยนะคะ ถ้วยหนึ่งเนี่ยมันมี 250 กรัมเนาะ 2 ถ้วยก็ 500 กรัม จากนั้นนะคะ เราก็จะตีด้วย speed ต่ำสุดนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเครื่องตี เราสามารถใช้เป็นตะกร้อมือได้เลยนะคะ
Okay.
เราก็จะตีอย่างนี้ 1 นาที จากนั้นเราก็จะใส่ตัวครีมคัสตาร์ดนะคะ พอเราตีให้มันได้เนื้อครีมประมาณนี้ เราก็จะใส่ตัวนี้ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกวาดขอบโถนะคะ ทุกคนอาจจะสังเกตว่าก็ใช้ไข่ตอนไหน ไข่นะคะ ในสูตรนี้เราใช้แต่ไข่แดงเนาะ ไข่แดงมันมาจากไหนก็คือมาจากตรงนี้นะคะ มาจากครีมคัสตาร์ดที่เราทำไว้นะคะ เราจะทำเป็นครีมคัสตาร์ดก่อนนะคะ พอมันเข้ากันดีแล้วเราก็จะเทเจลาตินค่ะ เจลาตินนะคะ 3 แผ่นตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมวิปปิ้งครีมนะคะ ค่อยๆเติมไป เติมไปจนหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่เราจะเตรียมไว้ มันก็คือจะมี Lady Finger คือที่จริงแล้วฐานของเค้กเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใช้เป็นบิสกิตหรือว่าจะเป็นเค้กชิฟฟ่อน sponge cake นะคะที่เราอบมาเนาะแต่สูตรที่มันอร่อยเลยนะคะ แบบต้นตำรับเนาะเขาก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น Lady Finger ตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็หาซื้อได้ตามห้างตามร้านทั่วไปแหละ ราคาไม่แพง แต่ว่าที่อยู่ในคอร์สทีรามิสุของก้อยนะคะ ก็จะมีสอนทำด้วย Lady Finger เนาะคือที่จริงมันก็สามารถทำได้นะคะทำได้ง่ายๆ ก็เหมือนกับว่าเราทำ sponge cake ออกมานะคะ จากนั้นก็บีบให้มันเป็นยาวๆ แล้วก็นำเข้าอบมันก็กลายเป็น Lady Finger แล้วนะคะ เห็นไหมติดละ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนนี้ ทีนี้นะคะ ตัวนี้เราใส่เพื่อความสวยงาม <laughs> ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ ตัวสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ เราก็เอาวางไว้แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ตัว Lady Finger นะคะ ใส่เข้าไปเลย ทำง่ายมากนะคะ แต่ทีนี้นะคะ เรามาดูในเรื่องของในส่วนของกาแฟเนาะ กาแฟให้เป็นกาแฟที่มันเป็นกาแฟขมๆนะคะ เป็นเอสเปรสโซ่เนาะ นะคะ มันจะอร่อยมาก สูตรของเขานะคะ เขาก็จะจุ่มกาแฟแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็วางตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่จุ่มก็ได้นะคะ เราก็จะราดน้ำแบบนี้เลย นะคะ ราดเลยนะคะ ราดเพื่อความง่ายดีนะคะ ความง่าย กาแฟเนี่ยนะคะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นกาแฟขมๆเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เติมตัวนี้เลยค่ะ มาเลย ง่ายไหมคะ ง่ายมาก มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเซตในตู้เย็นเนี่ย 4-6 ชั่วโมงนะคะ ให้มันเซตตัวก่อนนะ เขาบอกว่าให้เราใส่ Lady Finger อีกนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากจะใส่ผงโกโก้ก็สามารถโรยใส่ได้เลย เป็นหลายๆชั้นได้เลยนะคะ ผงโกโก้ก็คือแนะนำว่าต้องเป็นแบบชนิดขมขมๆเลยนะคะ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ก้อยใส่น้ำตาลตรงไหน น้ำตาลเนี่ยมันจะหวานจากตัวครีมของคัสตาร์ดมาแล้วนะคะ ส่วนตัวของก้อยนี่ก็คือชอบแบบกลิ่นกาแฟที่มันเยอะๆ รู้สึกว่าความขมเนี่ยมันก็จะตัดกับหวานนะคะ เขาบอกว่าบอกทุกคนหรือยังว่า 4-6 ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะกินก็คือให้มันเซ็ตตัวก่อน ถ้าเราจะทำรสชาติอื่นนะคะ เป็นรสชาเขียว เราก็สามารถที่จะใส่ผงชาเขียวเนี่ยค่ะ ลงไปในครีมได้เลย หรืออาจจะโรยนะคะ โรยข้างหน้าแทนผงโกโก้ได้เลยเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยผงโกโก้นะคะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นผงโกโก้ชนิดเข้มข้นนะคะ ยิ่งขมมันยิ่งจะอร่อย เสร็จแล้วนะคะ อีก2อันเราก็จะใส่ผงชาเขียวตรงนี้ค่ะ ผงชาเขียวนะคะ สวยงามแต่ว่าผงโกโก้จะอร่อยกว่านะ เรียบร้อยแล้วทีรามิสุนะคะนำไปเซตตัวนะคะในตู้เย็นเนาะ
Okay.
ทุกคนก็รู้นะคะว่าก็มีคอร์สออนไลน์เยอะแยะมากมาย แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็นคอร์สทีรามิสุสูตรต้นตำรับนะคะของอิตาเลียนเนาะแชร์โพสต์นี้แล้วก็ไปบอกแอดมินนะคะที่ข้อความเนาะว่าขอสูตรของครีมคัสตาร์ดค่ะเดี๋ยวแอดมินนะคะเขาก็จะส่งตัวสูตรนี้นะคะเป็นแผ่นนี้เลยนะโอเคค่ะเพื่อนๆก็จะมีแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้เนาะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.